ช่องทางนี้เป็นทางออกนะครับ ท่าน จะได้พบแสงเรืองรองนะฮะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ นะ เรามักจะพูดกันอย่างนี้นะฮะ เราจะต้องการหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แสงเนี้ย ส่องมาละเป็นทางออกนะฮะข้างบนนี้ บอกเป็นทางออก นะครับ ก็ ผมมาชี้ทางออกให้นะ เพื่อไปพบแสงเจิดจ้า นะเมื่อท่าน ออกทางที่ผมกำหนดไว้ให้เนี่ยจะได้พบแสงอันเจิดจ้านั่นเอง ตอนนี้ยังขมุกขมัวอยู่นะเพราะเราอยู่ในยุคมืดนั่นเองประเทศไทยอยู่ในยุคมืดมาถึง 90 ปีจำเป็นที่จะต้อง ได้พบได้เจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือปลายทางที่เราจะออกกันได้แล้ว เพราะนั้นนี่คือแสง ที่มาเชื้อ เชิญนะชวนออกไปพบแสงสว่างเจิดจ้าได้แล้ว ขอเชิญเดินเส้นทางอารยประเสริฐของแอดธรรมาธิปไตย ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ